สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้ของชาวราศีพฤษภนะคะหรือว่าชาวลัคนาพฤษภเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าชีวิตแต่ละด้านของคุณจะเป็นยังไงบ้างไพ่ประจำตัวชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ใบแรกเปิดขึ้นมาเป็นไพ่สิตารานะคะหรือว่าไพ่ The Star นั่นเองนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคุณน่าจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะนะถ้าไม่นับว่ามีสถานการณ์อื่นรอบตัวนะแต่ดูท่าทางแล้วว่าคุณจะควบคุมอารมณ์ของคุณได้นะคะนะไม่ว่าอาจจะมีรอบตัวจะมีเหตุการณ์อะไรใดๆขึ้นก็ตามทีดูเหมือนว่าชาวราศีพฤษภคุณจะมีความหนักแน่นนะที่มากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะได้ข่าวดีล่วงหน้าอะไรมาบางอย่างด้วยเนาะก็เลยเหมือนกับว่าสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวนี้คุณสามารถอดทนมันไปได้เพราะคุณรู้ว่าอีกไม่นานมันจะจบลงแล้วหรือว่าอีกไม่นานคุณ จะไปของคุณแล้วคุณจะไม่ต้องอยู่ตรงนี้แล้วนะคะนะจริงๆแล้วอะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงเรื่องของอะไรบางอย่างที่แบบต่อให้สถานการณ์ภายนอกมันเลวร้ายอะนะคะแต่ว่าตัวคุณนะคะจิตใจคุณค่อนข้างเข้มแข็งมีกำลังแล้วก็มีความหวังกับอนาคตนะดังนั้นเนี่ยก็ขอให้รักษาใจรักษาเรื่องของความสงบของตัวเองไว้เอาไว้ในโซนนี้ตลอดก็แล้วกันนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าพูดตรงสปอยล่วงหน้าหรือว่าไพ่หลายๆใบเนี่ยมันค่อนข้างมีอะไรที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะหรือว่ามีอะไรที่คุณจะต้องระวังตัวมากอยู่นะแต่ถ้าหากว่าคุณรักษาใจไว้ในแดนบวกบอกเลยว่าชนะอุปสรรคทั้งหลายแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นไพ่ประจำตัวคุณนะคะอารมณ์ดีกำลังใจก็ดีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของการเงิน Four of Staff นะคะหรือว่า Four of Wands นะคะการเงินนะคะจะมีเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเล็กๆส่วนตัวหรือว่าเรื่องของการอยากจะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถแต่งงานเปิดกิจการเล็กๆของเรานะคะหรือว่ามีเรื่องของการเรียกว่าวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินใหม่เนาะเก็บเงินเพื่อจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งเนาะบางคนอาจจะมีการสนับสนุนการซื้อประกันออมทรัพย์ไหมหรือว่าลงทุนในหุ้นลงทุนใน เรียกว่าลงทุนในกองทุนที่เก็บไว้ยาวๆได้อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะนะคุณจะเริ่มรอบคอบกับเรื่องของการเงินส่วนตัวของคุณนะมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัชชะนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยคือไพ่ The Strength นะคะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่า คุณอาจจะต้องเป็นที่พึ่งนะคะให้กับเพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าพี่ๆน้องๆเอาไว้หน่อยนะคะดูเหมือนว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาบางทีเขาก็เหมือนบางทีทำตัวเก่งเกินไปอะแต่สุดท้ายแล้วสติปัญญาเขาอะไรเขาอะมันสู้คุณไม่ได้นะคะบางครั้งอะอาจจะต้องทำให้คุณอะต้องลงไปจัดการนะคะนะหรือว่าลงไปแก้ไขปัญหาเนี่ยให้พวกเขาด้วยนะคะนะเรียกว่าต่อให้มีตัวแสบมาขนาดไหนอะคุณก็ปราบอยู่นะคะถ้าเป็นไพ่ใบนี้เนาะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ Seven of Swords นะคะอันนี้นะคะเตือนนิดนึงว่าก่อนคุณจะออกจากบ้านนะคะหรือว่าลงจากรถแล้วไปไหนมาไหนเนี่ยล็อกรถล็อกบ้านอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะคะระวังของหายนะคะหรือระวังรถหายพูดเลยนะคะแล้วก็ ควรจะเพิ่มการรักษาความปลอดภัยในบ้านเนี่ยให้มากขึ้นอย่าประมาทนะคะแบบอุ้ยออกไปปากซอยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาอ้าวกลับมาบ้านนี่ปรากฏว่าเหลือแต่บ้านของไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็อย่าให้ใครที่เราไม่รู้จักนะคะคนแปลกหน้าต่างๆเนี่ยอย่าให้เข้ามาในบ้านเนาะไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ส่งของหรือว่าอะไรก็ตามทีอันนี้ขออภัยนะคะเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เจอไรเดอร์จริงคุณอาจจะไปเจอแบบมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะอย่าให้เขาเข้าบ้านนะอยู่แค่นอกรั้วก็พอส่งของอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แยกย้ายนะคะอย่าให้ใครที่ไม่แน่ใจไม่รู้จักเนี่ยเข้ามาในบ้านนะคะหรือว่าอย่าให้ใครมายืมรถคุณง่ายๆนะคะแบบพี่เดี๋ยวขับไปปากซอยเดี๋ยวมาคืนอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะนะอันนี้ไม่ปลอดภัยกับตัวคุณเองและครอบครัวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะไพ่หมายเลข3อันนี้หมายถึงไพ่ The Empress นะคะนะก็ใครที่กำลังรอน้องนะคะใครที่กำลังรอน้องหรือต่อให้ไม่รอแต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ในช่วงวัยที่มีภาวะเจริญพันธุ์ที่ดีนะคะเดือนนี้มีสิทธิ์ท้องสูงนะคะเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะคะนั้นเดือนนี้กุมภาใครจะนัดเดทอะไรใดๆนะคะถ้าไม่พร้อมก็คงจะต้องป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะไม่งั้นน้องมาแน่มาแน่ๆไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามนะคะนะใครที่มีบุตรหลานบริวารอยู่แล้วหรือลูกน้องอะไรพวกนี้นะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างให้ความรับผิดชอบกับงานดีอาจจะมีเฉยๆเหนื่อยๆขี้เกียจบ้างนะคะนะแต่ดูโดยรวมแล้วอ่ะเขาก็ค่อนข้างให้ความรับผิดชอบดีบางคนมีลูกน้องมีบริวารที่เป็นแบบสาวๆเนาะก็อาจจะมีใครบางคนที่แบบอุ๊ยได้ข่าวมาอยู่ๆก็ท้องช่วงนี้ขึ้นมาได้นะคะคุณก็อาจจะกลายเป็นน้าเป็นป้านะคะในระยะนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะไพ่หมายเลข11นะคะอันนี้คือ justice นะคะ ชาวราศีพฤษภช่วงนี้อย่าเพิ่งไปมีประเด็นกับใครนะคะโดยเฉพาะในด้านกฎหมายนะคะหรืออะไรที่จะต้องดีลกับทนายตำรวจหรือว่ากระทั่งแบบคนในเครื่องแบบข้าราชการเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมสักเท่าไหร่นักนะต่อให้คุณเป็นฝ่ายที่ถูกด้วยซ้ำนะคะพูดเลยนะคะนะถ้าหากว่าคุณไปติดต่อไปดีลพวกนี้หรือพยายามจะไปแบบมีปัญหานะคะจะไป เรียกว่าจะไปฟ้องใครอะไรพวกนี้นะคะช่วงนี้คุณอาจจะเจอเรื่องติดติดขัดขัดอย่างงุ้นอย่างนี้นะคะหรือต่อให้หนูไม่ได้ฟ้องอะพี่แค่จะไปติดต่อราชการเนาะทำเอกสารอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวคุณก็จะพบว่าขั้นตอนต่างๆมันจุกจิกมากมายเจออุปสรรคเดี๋ยวก็แบบไปรอบเดียวไม่จบเดี๋ยวก็ต้องไปทำนู่นทำนี่ซ้ำเนี่ยนะคะช่วงนี้จะเป็นแบบนี้นะคะศัตรูคู่อาฆาตของคุณระยะนี้เนี่ยจะเป็นคนในแวดวงกฎหมายด้วย นะทนายตำรวจไหมหรือว่าคนที่ทำงานในแวดวงกฎหมายในสำนักงานกฎหมายอะไรพวกนี้หรือเปล่านะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Ace of Pentacles นะคะ เรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ อาจารย์มองว่าต่อให้มีเข้ามาคุณก็อาจจะยังไม่สนใจอ่ะ ช่วงนี้สนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองกับสนใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะ ต่อให้มีคนมาพยายามมาเรียกร้องความสนใจคุณนะคุณก็ไม่หันไปสนใจอ่ะ เอาจริงๆนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ บางทีอันนี้ต้องเตือนแล้วล่ะว่าเหมือนอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สนใจเรื่องส่วนตัว สนใจเรื่องงาน สนใจเรื่องทำมาหากินนะมากเกินไปหน่อยจนกระทั่งไม่สนใจความต้องการของอีกฝ่ายเลยนะคะนะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเรียกว่า <coughs> ขออภัยนะคะ เรียกว่าค่อนข้างห่างเหินกันนะคะ ต่อมาสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Five of Swords นะคะ อันนี้เรื่องของสุขภาพร่างกายระวังเอาไว้หน่อย คุณอาจจะอยู่ๆก็เป็นโรคมีอาการอะไรบางอย่างขึ้นมาแบบชนิดที่แบบปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเนาะ หรือว่าหลายๆโรครวมกันนะ จนกระทั่งบางทีคุณรักษาไม่ถูกหรือว่าไปหาหมอไม่ถูกทางเลยว่าควรจะไปรักษาที่ไหนดีหรือไปหาหมอแบบแผนกไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังมีภัยทางน้ำนะคะ ใครจะขึ้นเรือหรือจะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกอะไรพวกนี้ก็ระวังด้วยระวังอุบัติเหตุหรือว่ากลับมาแล้วแบบเจ็บป่วยได้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพสุภะนะคะไพ่ใบนี้คือ The Tower นะคะ อันนี้ ใครที่ดูแลนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องแก่เฒ่านะคะอันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะคือเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะเช่นเดินเดินอยู่ในบ้านแล้วลื่นนะคะลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยระวังไว้ด้วยนะคะหรือกระทั่งเจ้านายคนที่คุณเคารพนับถือนะคะก็อาจจะเกิดเหตุฉุกละหุกกระทันหันเนาะเช่นอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้ต้องแบบมาทำงานไม่ได้นะคะหรือว่าอยู่ๆก็โดนย้ายฟ้าผ่านะคะนะอันนี้ไม่ได้หมายถึงคุณนะอันนี้อาจารย์มองว่าน่าจะหมายถึงเจ้านายของคุณมากกว่านะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการแบบโรเตทเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนเจ้านายกระทันหันเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่ The World นะคะไพ่ใบนี้ชาวราศีพฤษภคุณน่าจะมีโอกาสเรื่องของการย้ายงานเกิดขึ้นเนาะหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีการลาออกจากงานออกมาพักผ่อนออกมาเกษียณชั่วคราว <laughs> ใช้คำว่าเกษียณชั่วคราวก็แล้วกันถ้ายังอยู่ในวัยยังทำงานได้นะคะอยู่ในช่วงแก็บของการแบบอยากจะลาออกเพื่อที่จะออกมาอาจจะเซ็ตตัวสักแป๊บนึงแล้วก็อาจจะไปทำงานส่วนตัวของตัวเองไหมนะคะหรือว่ามีเรื่องของการอยากจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะคะเกิดขึ้นด้วยนะคะบางคนไม่ได้ลาออกก็จริงแต่อาจจะถูกสั่งให้แบบย้ายไปอยู่สาขาต่างประเทศหรือว่าได้งานต่างประเทศขึ้นมานะคะนะถามว่ามันเป็นมุมที่ดีหรือเปล่าไพ่ใบนี้บอกเลยว่ามันเป็นมุมที่ดีนะคุณค่อนข้างแฮปปี้กับผลของมันที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาไพ่โชคลาภนะคะไพ่ในภพลาภะนะคะ8ไม้เท้าอาจารย์มองว่าโชคลาภของคุณมาจากการเดินทางมาจากทางไกลเนาะรถลาที่เราใช้ที่เราโดยสารเนี่ยนะคะนะจะให้โชคให้ลาภด้วยนะคะหรือว่าต่อให้คุณไม่ได้ใช้รถเองไม่มีรถเองนะคะนะแต่ถ้าหากว่าใกล้ๆวันเลขออกแล้วปรากฏว่าอาจจะมีเรื่องของข่าวอุบัติเหตุรถอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะนะคุณลองตามเลขดูอะไรดูมีโอกาสว่าคุณจะได้โชคลาภเข้ามาด้วยนะเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นไพ่ในภพวินาศนะคะไพ่ Hermit นะคะชาวราศีพฤษภนะคะช่วงนี้บางทีคุณอาจจะจู่ๆก็เกิดอาการแบบอยากจะไปปลีกวิเวกอยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดอยากจะไปอยู่ที่ไกลๆเนาะหรืออาจจะอยากบวชอยากสวดมนต์นั่งสมาธิอยากจะศึกษาเข้าทางธรรมอะไรพวกนี้อยู่ๆก็เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันกระทันหันนะคะหรืออยู่ๆคุณก็แบบโอ๊ยสัปดาห์นี้ไม่อยากทำงานแล้วเสาร์หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วไปต่างจังหวัดไปเข้าวัดนะถือศีลเลยดีกว่าแบบนี้คุณก็จะ มีบางโหมดที่อยู่ในอารมณ์แบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ Channel อาจารย์ด้วยน้องแม่นไม่แม่นอะไรยังไงแผนชีวิตที่คุณวางไว้จะตรงกับที่อาจารย์ทายไว้หรือเปล่าก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะคะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย